สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาระดับชั้นม.ต้น กศน.อำเภออรัญประเทศ ได้จัดทำโครงการจิตอาสาเรื่อง เยาวชนจิตอาสาใส่ใจผู้สูงอายุและผู้พิการ ดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรอุมาไทยดี
ดิฉันชื่อนางสาวศิริพร วงษ์สุวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพุทธลักษณ์สายเย็นใจค่ะ
หลักการและเหตุผล ปัจจุบันประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคนในสังคม และมีการเติบโตของประชากรเข้าสู่ยุคสังคมผู้สูงอายุ หรือสังคมสูงวัยเพิ่มมากขึ้น เมื่อเทียบกับอัตราการเกิดที่มีสัดส่วนลดลง จึงทำให้เกิดวิกฤตในสังคมไทยในอนาคตอันใกล้ ขาดคนวัยทำงาน และจำนวนผู้สูงวัยหลังเกษียณที่มีจำนวนมากขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาวะครอบครัวในสังคมไทยเนื่องจากหนุ่มสาววัยทำงานจำนวนมากต้องออกจากถิ่นกำเนิด เพื่อไปทำงานหาเลี้ยงชีพนอกเขตที่อยู่อาศัย ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการ ข้อที่ 1 เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะหรือจิตอาสาให้แก่นักศึกษา และผู้ที่สนใจให้เป็นผู้ที่มีจิตอาสาและฝึกกิจกรรม จิตสาธารณะอย่างต่อเนื่อง ข้อที่ 2 เพื่อสร้างพื้นที่แห่งความสุขและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ร่วมกัน ระหว่างผู้ใหญ่และผู้รับผ่านประสบการณ์โดยตรง จากการมีส่วนร่วมในกิจกรรม ข้อที่ 3 เพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเด็กและเยาวชนมีความรู้ และทักษะที่ถูกต้องในการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการที่ติดเตียง
ขอบเขตการดำเนินงาน ดำเนินการในพื้นที่อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว วิธีการดำเนินการระยะที่ 1 ขั้นเตรียมการ มีการร่วมประชุมกับครูที่ปรึกษาในการหาข้อมูลสรุปเพื่อกำหนดวัตถุประสงค์ วางแผนและกำหนดขอบเขตการทำงานระยะที่ 2 ปฏิบัติการผู้เข้าร่วมกิจกรรม ติดต่อประสานงานกับผู้นำชุมชนและภาคีเครือข่าย เพื่อออกเยี่ยมบ้านผู้สูงอายุที่ติดบ้านระยะที่ 3 ขั้นสรุปผลการดำเนินงานเพื่อสิ้นสุดการปฏิบัติกิจกรรมตามแผนการดำเนินงาน
ระยะเวลาดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ตัวชี้วัดความสำเร็จ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และแสดงออกถึงพฤติกรรมของผู้เข้าร่วมกิจกรรมในการช่วยเหลือสังคม สร้างความสามัคคีให้เกิดในหมู่คณะ พร้อมเสริมสร้างความรู้ คุณธรรม จริยธรรม และปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาได้อย่างเหมาะสม กรอบแนวทางการทำกิจกรรมในครั้งนี้ต้องมีกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น ชวนบุคคลที่มีจิตสาธารณะ มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม และมีการสานต่อโครงการเป็นกิจกรรมระยะยาว เพราะเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. เยาวชนจิตอาสา มีจิตสำนึกในด้านจิตสาธารณะหรือจิตอาสาอย่างยั่งยืนและมีส่วนร่วมในชุมชนและสังคม 2. เยาวชนจิตอาสามีความรู้และความสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดขยายผลให้ผู้ใกล้ชิดในกลุ่มเพื่อนครอบครัวและชุมชนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม 3. จิตอาสาและผู้สูงอายุมีความผูกพัน ก่อให้เกิดความรักความอบอุ่นในครอบครัวชุมชน 4. จำนวนเยาวชนที่มีจิตอาสาเพิ่มขึ้นในสังคม 5. เยาวชนที่มีจิตอาสาและผู้สูงอายุมีความสุข มีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากขึ้นและมีความสุข
ค่ะ สุดท้ายพวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ